อรุณสวัสดิ์ฮะทุกคน <laughs> อืม ตื่นมาก็จุบกันเลย จุบกันเลย จุบกันเลย <laughs> โอ้ <laughs> อีขาวอืมพ่อแมวน้ำอืม พ่อแมวน้ำ
เอออย่าอย่าไอ้ประตู
เอาอะไรอะ รองเท้าตา เออ แม่ค่ะไม่ได้ดื้อค่ะไม่ได้ทำค่ะไม่ได้ทำใช่ไหม ตูมน้องตูมแม่เห็นยังเห็นยังความดื้อของตูม ไหนความดื้อของตูม ขำดื้อใช่ไหมขำทำไหมขำได้ทำไหม ดูมองตา <laughs> เห็นตาดูสิตูมดื้อหรือเปล่า ตาดู ตาอย่าว่าขามนะ ใช่ไหมตาอย่าว่าขามนะ ต่อหน้าต่อตาตาเลย อืมแม่ดู ทำไม่ดื้อแม่ไม่ดื้อ ไม่ตื่นเช้าจัง แต่ละวันนะแม่นะแม่ดูแล้วกันนะ ใจดื้อ ของตูมตูมทำอะไรตูมขุดอะไรอีกตูม นะนะไม่ให้ท้องเสียได้ไงอ๋อถมถมเอาอะไรไปถม อืม อืมตูมเอาอะไรไปถม อืม ตามติดชีวิตคุณตูม <laughs> แม่ดูสิ ดูน้องสิ <laughs> อืมโอ้วันนี้รู้นะฮะว่าแม่จะกลับไปทำงานพี่ขาม เรียบร้อยเชียววันเนี้ย วันนี้เป็นมัดนิ่งเลย อืมเอาชอบแม่หน่อย ก็ถมอะไรอีกเนี่ย ถมนมอีกละ จุ๊บหน่อยอืมมาจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย <laughs> เดี๋ยวถ่ายถ่ายให้ ตามติดชีวิตคุณตูมสิ โตมาแล้วดื้อ <laughs> โตมาก็เป็นไอ้แสบนี่เองไอ้แสบดีๆนี่เอง <laughs> ตุ่มซ่าหน้าเดียว ไงตุ่มซ่าหน้าเดียวตูมไปไหนตูมไปไหนตูมมานี่หาแม่กันเนอะเออมานี่ มานี่เลย ต้องมาเอียงคอ <laughs> พี่อยู่นี่อย่าไปเรียกตุ้มมาตุ้มดื้อ <laughs> อย่าไปเรียกตุ้มมา รำคาญแม่ตุ้มมันมาแล้วรำคาญแม่ มาแบบเสียไม่ได้ <laughs> มาแบบรำคาญ กลับมา ว่าไงคะคุณตูมให้เรียกมาหาแม่ไงนี่นี่ดูดิ ดื้อไหมเราอ่ะ เอออ่ะนั่งนั่งนั่งตุ้มนั่งตุ้มนั่งทักทักทักทายก่อน ไม่ไม่นั่ง <laughs> อิสระ พี่มีชีวิตที่อิสระ นะนะกระดาษกระตูมกระดาษกระตูมตูม
เออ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 กระดาษลงติดโต๊ะ มองนี่
นั่นไงเห็นไหม
เอาไม่เข้า
ตาบ่นแล้ว กระดาษกับตูมไม่ได้เลย
เออเสื้อกินซะ
นั่นไงตูมมานี้ อย่า อย่าหนึ่ง ต้องฟังนะ มองค้อนมองค้อน เดี๋ยวเหอะ <laughs> นู่นไปหาตาละไปหาตาละ ตาบอกว่าอย่ามายุ่งอย่ามา นั่นไปอีกแล้วลงโอ่ง
ลงลงสอง
<laughs> เดี๋ยว มาไม่หยองกันหน่อยตูไม่หยองกันหน่อยพี่ครับ อืมไปลงน้ำมาเป็นไงลูกไปลงน้ำมาฮะน้องโอ่งยาย ดื้อไหมเนี่ย เปียกชุ่มเลย ดู เท้าไปลงน้ำก่อนจุ่มเท้า ดื่มน้ำ อืมมีความอินดี้สูง พี่ขาม ไปไหน จาม <laughs> น้องนั่งก่อน น้องนอนเล่นก่อนนะพี่ขามนะ น้องนอน พี่ขามนอนเฝ้าก่อน <laughs> ตามเขาแม่ พี่ขามเฝ้าแม่ ตื่นเช้าอากาศดี นอนเร็วด้วย อืมควันออกปากอีกแล้ว วันนี้เย็นนิดหน่อยฮะ เย็นนิดหน่อย ไปแล้วเพราะตูดอ้วนไปแล้ว วนรอบหนึ่งที มากลับมาลูกกลับมาหาแม่ลูกกลับมากลับมา วันนี้ไม่เสียวซ่าเท่าไหร่วันนี้เรียบร้อย หรือวิ่งกันเรียบร้อยละเหนื่อยแล้ว น่าจะเหนื่อยแล้วแม่คงตื่นมาไม่เห็น วิ่งเหนื่อยแล้ว ตีห้าเกือบหกโมงเนี่ยฮะ ก็ไปเคาะหน้าต่างเหมือนเคยนะฮะเพราะว่ารู้ว่าแม่ยังอยู่รถแม่อยู่แม่ไม่ไปไหนไม่ต้องนอนไม่ต้องนอนอยู่ตรงนี้แหละ อืม ไงแค่เดียว หน้าเดียว <laughs> ดมดม ดมอันใหญ่ ฉี่หน่อยนะ ฉี่ทับที่น้องหน่อยนะ อย่าไปฉี่นะ อย่าไปฉี่บนรถแม่นะ อ่ะพี่ตืม ตืมหน้าเดียวตืมซ่าหน้าเดียวบู ตืมซ่าหน้าเดียวหน้างง บ๊ายบายครับทุกคน ตุ้มนอนต่อเหรอตุ้มนอนต่อกันครับตุ้มนอนต่อตุ้มนอนต่อตุ้มนอนต่อกันครับง่วงครับ หน้าเดียว